นี่นะครับที่เป็นลูกมันแขกดำที่ผมจะขุดเอาหัวนะครับเอาหัวไปขาย แต่ว่า ผมโพสต์ไปอาทิตย์กว่าแล้วครับยังไม่มีผู้ใดอยากได้เนาะครับยังไม่มีผู้ใดอยากได้ ตอนนี้ผมก็มื้อนี้ก็ที่มาฟัน ฟันดูกทิ้งเลยนะครับประมาณสี่ไร่นะครับพันแขกดำผมจะฟันดูกทิ้งเลย ก็ บ่มีคนอยากได้เนาะช่วงนี้เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้ปลูกอาจจะบ่ได้ปลูกนะครับเพราะว่ามันผ่านเวลาปลูกมาแล้วเนาะ ผมก็ได้ที่มาฟันทิ้งแล้วก็ที่ไถหัวเนาะครับไถเอาหัว วันเสาร์นี่เนาะ ไถเอาหัววันเสาร์นี่ ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ ถ้าอยากได้ก็ยังทันอยู่เด้อครับยังทันอยู่ แต่ว่าต้องมาตัดภายในมือนี้เนาะครับ ต้องมาตัดภายในมือนี้ ลูกมันก็ที่ประมาณนี้แหละครับนี่เป็นพันธุ์แขกดำเนาะ เป็นมันไห้ดินทรายนะครับไห้ดินทราย พื้นที่ก็ที่อยู่ในเขต ในตำบลหนองบัวระเวเลยนะครับตำบลหนองบัวระเว อำเภอหนองบัวระเวจังหวัดชัยภูมินะครับ เดี๋ยวผมที่ฝากเบอร์ติดต่อไว้นะครับเบอร์ติดต่อกับศูนย์แปดห้าครับ ห้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สี่สองนะครับถ้าสำหรับผู้ใดอยากได้พันธุ์มันแขกดำนะครับ เอาไปปลูกหรือว่าจะเอาไปต่อยอดในการขายนะครับกะ โทรมาสอบถามผมได้นะครับโทรมาสอบถามผมได้กะ ลักษณะต้นก็ที่ประมาณนี้นะครับเนี่ย จำนวนกะที่อยู่ประมาณสี่ไร่ครับอยู่ประมาณสี่ไร่ยาวไปหอดพูนครับ สี่ไร่ถ้าผู้ใดอยากได้กะ โทรมาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปแหละครับ สำหรับเมื่อนี้เกษตรทอต่อกะขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ